ครับเอาล่ะมาถึงประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันวันนี้
อืม
ทั้งหลายๆประเด็นเลยที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงแรก เอาเรื่องของน้องราชาวดีกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
น้องราชาวดีตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นลักษมีหลังจากที่
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เพื่อเป็นเคล็ดนะครับในการที่จะว่าคล้ายๆกับมีชีวิตใหม่
อืม อืม
พอรอดจากอุบัติเหตุมาได้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นลักษมีนะครับเหตุการณ์ก็คือน้องลักษมีหรือว่าราชาวดีเนี่ยเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วปรากฏว่าก็ไปประสบอุบัติเหตุคือตกลงมาจากรถยนต์ตกลงมาจากรถยนต์แล้วทีนี้รถเมล์สายหนึ่งห้าเนี่ยมันทับ ไปที่สะโพก
อืม
แล้วก็ทำให้น้องเขาเนี่ยนะครับเสียเลือดมากสะโพกแตกอะไรต่างๆกระดูกเชิงกรานหักเลือดไหลออกไม่หยุดเลยแล้วก็เป็นเหตุให้ต้องเข้าห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์เมื่อวานนี้ทีมข่าวระวังภัยของเราคุณธินภพพันธนามก็ลงไปในพื้นที่ด้วยเหมือนกันแล้วก็ไปติดตามอาการของน้องแล้วก็ไปดูเห็นบอกว่าตอนนี้น้องเขาอาการดีขึ้นแล้วและสามารถพูดคุยโต้ตอบได้แล้วลองไปติดตามรายงานจากคุณธินภพพันธนามครับ
ค่ะ
นักเรียนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยและเพื่อนมนุษย์ที่รับรู้ข่าวสารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กถูกส่งผ่าน Twitter และ Facebook มายังน้องอาชา ราชาวดี หรือเด็กหญิงรัศมีมาดิการวัย สิบสอง ปี นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ภายหลังเกิดอุบัติเหตุรถเมล์สาย สิบห้า ทับบริเวณถนนเจริญกรุง สี่สิบสอง เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งการบริจาคเลือด บริจาคค่ารักษาพยาบาล เพราะแม่ของเขาต้องปิดร้าน รับจ้างขายพลอย เพื่อมาดูแลอย่างใกล้ชิด ผ่านมาแล้วกว่า สิบ วัน ภายหลังเกิดอุบัติเหตุสะเทือนใจ ต่อผู้พบเห็นเหตุการณ์ที่รถเมล์สาย สิบห้า ทับ ช่วงสะโพกด้านซ้ายของน้องอาชา จนทำให้กระดูกเชิงกรานแตกหัก เลือดไหลไม่หยุด ระบบขับถ่ายเสียหาย อาการเข้าขั้นโคม่า เป็นตายเท่ากัน แต่วันนี้น้องอาชากลับมาฟื้น สามารถเล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวระวังภัยฟังได้อย่างละเอียด ดังปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง
ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่แรก มันไปตรงข้างข้างของรถเมล์อีกข้างหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าพอมันไปไม่ได้มันก็มาทางป๊าป๊า แล้วก็ไปแบบนี้แล้วมันเกี่ยวตรงเท้าอะที่วางเท้าหนูอะแล้วมันก็เกี่ยวเท้าหนูไปแล้วป๊าป๊าก็ล้ม แล้วก็มันก็ไฟเขียวพอดีอะค่ะหนูก็กลิ้งไปอยู่ทางข้างในรถเมล์แล้วก็ป๊าป๊ากลิ้งมาตรง อีกทางหนึ่งอะค่ะ แล้วก็รถเมล์มันก็ไป
รถเมล์คันนั้นก็ไป ตอนตอนนั้นคือน้องก็ไปอยู่ในรถเมล์
มีคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย
เอ้าเหรอคนคนที่อยู่ในตรงนั้นเหรอครับ
ที่อยู่ข้างๆ
อยู่ข้างๆถนน ถ่ายคลิปไว้ด้วย
ทีมข่าวระวังภัยจึงได้ย้อนกลับไปดูที่จุดเกิดเหตุบริเวณถนนเจริญกรุง สี่สิบสอง น้องอาชาบอกว่าเมื่อครั้งเกิดเหตุเขาจำได้ว่ามีคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้แต่ไม่รู้ว่าใครเขาจึงอยากให้คนนั้นนำคลิปมาเปิดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดูประกอบกับการดำเนินคดีเพื่อเป็นหลักฐานในการมัดตัวกับผู้กระทำความผิด บริเวณด้านหลังนี้ครับที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาระหว่างคุณพ่อไปรับน้องอาชาที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยช่วงเย็นครับได้เกิดอุบัติเหตุที่ระหว่างทางคุณพ่อขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มีรถจักรยานยนต์รับจ้างมาเกี่ยวขาน้องอาชาล้มลงไปไม่กี่วินาทีรถเมล์สาย สิบห้า นั้นก็ได้มาวิ่งทับน้องอาชาซึ่งตอนนี้คดียังไม่คืบหน้าครับหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมาเกี่ยวมัดคดีนี้ได้นั่นก็คือคลิปวิดีโอที่มีพลเมืองดีได้ได้ถ่ายเก็บไว้แต่ตอนนี้ครอบครัวเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าคนที่ถ่ายในตอนนั้นคือใครแล้วก็อยากให้คนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เอาหลักฐานนี้มาประกอบกับการดำเนินคดีครับ สอดคล้องกับนายราชันมาดิการพ่อของน้องอาชาที่เขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างทางภายหลังจากได้ไปรับลูกที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยก็เกิดอุบัติเหตุเห็นน้องอาชา ตกลงจากรถมอเตอร์ไซค์และเห็นรถเมล์สายสิบห้าวิ่งมาทับช่วงสะโพกของลูกสาวของตนถึงขั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกวินาทีนั้นก็เห็นสภาพน้องอาชาสลึมสลือแล้วเขาบอกว่าหนูไม่เป็นอะไรก่อนที่น้องอาชาจะหมดสติลง
การขับรถคนชนคนเนี่ยนะผมถือว่าผิด คือเขามาเดินสมมติว่าเดินมาอย่างนี้ก็ได้คุณเดินไปชนนี่มันผิดอยู่แล้วผิด ชนคนเนี่ยเราผิดแต่ว่าว่าไป อีก คือเอ่อด้วยความประมาทหรือด้วยความเจตนาหรือไม่เจตนานั่นว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านี่เขาให้การแล้วเขาไม่ผิดเลย เป็นใช่เกิดจากรถผมเหรอแล้วไม่ใช่ยอล้อคุณเหรอคือพูดอย่างนี้มันเหมือนว่า เหมือนไม่มีมนุษยธรรมเลยอ่ะเข้าใจไหมขาดมนุษยคุณก็เป็นมนุษย์ คนหนึ่งเหมือนกันเข้าใจไหม
ถึงแม้ว่าอาการของน้องอาชาราชาวดีหรือเด็กหญิงรัศมีมาดิการวัย สิบสอง ปีจะดีขึ้นแต่ก็ใช่ว่าน้องเขาจะกลับมาเป็นปกติโดยเร็ววันเพราะกระดูกเชิงกรานได้แตกหักอย่างละเอียดระบบขับถ่ายมีปัญหาซึ่งต้องใช้เวลาในการรักษาครอบครัวของเขา ได้ฝากมาบอกผ่านทีมข่าวระวังภัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้กระทำความผิดแสดงถึงความรับผิดชอบให้ความยุติธรรมกับเด็กหญิงคนนี้บ้างพร้อมกับขอบคุณทุกๆคนที่ได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจอย่างไม่ขาดสายพร้อมกับบริจาคเลือดบริจาคเงินในการรักษาค่าพยาบาลทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจนน้องอาชากลับมาพูดได้ดังปาฏิหาริย์ท่ามกลางความเจ็บปวดของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีคนนี้ที่เขาบอกว่าอดทนมาเพื่ออยากเห็นครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหลังจากที่พ่อกับแม่เขาต้องหย่าร้างกันนานถึง ห้า ปี หากหายดีเขาพร้อมที่จะเดินหน้าทวงถามความยุติธรรมให้เป็นกรณีศึกษากับคนที่เป็นเหยื่อจากอุบัติเหตุรถเมล์โดยสารเพราะคดีนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ ธินภพพันธนาม ทีมข่าวระวังภัย รายงานครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ในแฟนเพจโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยนะคะ เรียกว่ามีทั้งการระดมทุน
กำลังใจ
กำลังใจต่างๆนะคะ
ครับ
หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย แล้วก็มีการโพสต์เลขบัญชีค่ะ ที่คุณผู้ชมนะคะ หรือใครก็ตามที่อยากช่วยเหลือน้องอาชานะ สามารถเข้าไปบริจาคช่วยเหลือน้องได้ค่ะ
ครับ แม้ว่าตอนนี้น้องจะมีอาการดีขึ้นบ้าง แต่ว่าเรื่องของการใช้เงินในการรักษาก็ยังคงต้องที่จะใช้ในการรักษาอย่างต่อเนื่อง
อืม
คนที่ไม่รู้จักนี่เขาก็บริจาคกันมากมายเลย บางทีเราเห็นเนี่ยเราก็ เออ ปลื้มใจแทนหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่แสดงถึงความมีน้ำอกน้ำใจของกันและกัน
อืม
ที่ว่าแม้ว่าจะไม่รู้จักกันอย่างที่น้องว่า ก็บริจาคกันเข้ามา บางคนถ่ายเป็นสลิปว่าโอนเข้ามาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
คือถ้าเรามีคนละเล็กละน้อย ก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องให้มาก แต่ว่า
อืม
ร่วมมือกันในการช่วย เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันก็คือคล้าย ๆ กับว่าได้รับผลกระทบโดยตรง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใครที่จะบริจาคนะครับ ก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่บัญชีของธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
สาขาท่าน้ำราชวงศ์ ชื่อบัญชีของเด็กหญิงราชาวดีมาดีการ หมายเลขบัญชีคุณผู้ชมนะครับ ดูนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ขีด สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด แล้วก็ขีด แปด หรือว่าถ้าไม่ทันก็เข้าไป search ดู แล้วก็แฟนเพจของสตรีศรีสุริโยไทยเข้าไปบริจาคให้น้องเขา แล้วก็เพื่อที่จะให้น้องเขาหายดี และที่สำคัญเลยที่คือต้องตามหาคือคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้
อืมจริงๆ
วันเกิดเหตุ
อยากให้มาแสดงตัวตอนนี้มากนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญในการชี้ชัดว่าเกิดเหตุได้อย่างไร
ครับ
จะได้รู้ว่ามันผิดถูกอะไรยังไงกันนะตอนเกิดเหตุนะคะ
อืม ครับ แต่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันบอกว่า เอ๊ะ สถานที่ชุมชนขนาดนี้กล้องวงจรปิดไม่มีเลยหรือไง
อืม
น่าจะมีนะเพราะว่าคน
น่าจะมีนะ
คนพลุกพล่านมาก
อืม แต่ว่าน่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเล่น ๆ นะ ข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นการเรียกว่าคนในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ ต่างมารวมตัวกันนะคะ เข้าไปโพสต์ทางเว็บไซต์ พันทิป ดอท คอม เองนะหรือหน้าแฟนเพจโรงเรียนแห่งนี้ก็ตามนะคะ
อืม
ที่มาต้องการให้กำลังใจน้อง บริจาคเงินช่วยเหลือน้อง แล้วก็สำหรับวอนเถอะสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐคะ
อืม
ถ้ามีภาพกล้องวงจรปิดตอนนี้บางทีคุณพ่อคุณแม่เขาก็คิดไม่ทันนะ
ครับ
ว่าต้องไปติดตามสืบสาวราวเรื่องหาจากจุดไหนไปจุดไหน ตอนนี้ก็ห่วงชีวิตของลูกเป็นหลักก่อนแหละนะคะก็อยากให้
อืมครับ
หาภาพตรงนี้แหละมาให้พ่อแม่เขาได้ดู
แล้วก็สถานีข่าวระวังภัยของเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อืม
แม้ว่าจะไม่มีที่ไหนนำไปเสนอเป็นประเด็น แต่ว่าเรายังคงที่จะตามเกาะติดอย่างต่อเนื่อง จนกว่าน้องจะหาย แล้วก็ร่วมให้กำลังใจไปด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าอุบัติเหตุเรื่องของสวัสดิภาพและความปลอดภัยของทุกคน ระวังภัยเราคำนึงถึงเป็นอันดับหนึ่งครับ
อืม ค่ะ